สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พิมจะพาเพื่อนๆมารู้จักกับต้นไม้มงคลอีกชนิดหนึ่งนะคะ นี่คือ ต้นคล้าทองเรียกเต็มๆว่าต้นพญาคล้าทองนะคะ เขาจะมีความสวยงามมาก ต้นพญาคล้าทองเนี่ย เขาจะมีคุณสมบัติช่วยฟอกอากาศนะคะ เป็นไม้มงคลที่ คนรักต้นไม้ หลายๆคนชอบเลี้ยงชอบปลูกไว้ที่บ้านกันนะคะ เดี๋ยววันนี้พิมพ์จะมาแยกต้น แยกกระถางของแยกหน่อขยายพันธุ์ นางพญาคล้าทองกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาต้นเขาออกจากกระถางนะคะ เอาต้นเขาออกจากกระถาง เพื่อที่ว่าเราจะมาแบ่ง ให้มันเป็น สองกระถางนะคะ นี่เป็นกระถางใหม่ที่เตรียมไว้ค่ะ เราก็จะเอาเปลือกมะพร้าวรองที่ก้นกระถางก่อนนะคะ เปลือกมะพร้าวรองก้นกระถาง แล้วก็เอาดินใหม่ใส่นะคะ ดินนี้ซื้อมาจากร้านขายต้นไม้ประดับไม้พันไม้เนี่ยค่ะ เอาดินลงกระถาง ดินนี้มีความชื้นเปียกชื้นแล้วนะคะ เปียกชื้นแล้ว เอาลง ใส่น้ำไว้แล้ว ตะกี้อัดคลิปหลุดค่ะ ดินนี่ก็คือ ตอนแรกก็แห้งอยู่แหละ ทีนี้อัดคลิปไม่เสร็จค่ะ เลยต้องทำใหม่ทำคลิปใหม่ <coughs> กดแน่นๆนะคะ เดี๋ยวเราเอาปุ๋ยโรยข้างล่างเขานิดนึง โรยข้างล่างนิดนึง เอาดินใส่อีก นี่ก็ <coughs> แกะออกจากกระถางมันจะได้ แยกกระถาง เอาต้นหนึ่งนะคะ เอาลงต้นหนึ่ง ทำเป็นหลุม เราก็จะทำเป็นหลุมไว้กลางนะคะ ทำเป็นหลุมไว้กลางแล้วก็เอาลง กด ดินที่ผสมไว้เลยค่ะ ดินที่ผสมไว้แล้ว <coughs> ใส่น้ำไว้แล้วนะคะ เอาลงเลย กดให้แน่นเลยค่ะ กดให้แน่นเลย ได้แล้วต้นหนึ่ง ได้แล้วต้นหนึ่งค่ะ เดี๋ยวทีนี้เราจะ อีกกระถางหนึ่ง ทีนี้จะ เอาอีกกระถางหนึ่ง เอากาบมะพร้าวลงนะคะ ทีนี้จะเอาดินที่ยัง เอาดินที่ยังไม่ใส่น้ำนะคะแต่เขาก็จะมีความชื้นอยู่ในกระสอบนี่ก็จะมีความชื้นอยู่ แต่ทีนี้เมื่อกี้เราเอาดินที่เขาน้ำแล้วเนาะที่ใส่น้ำแล้ว แต่ทีนี้เราเอาดินที่ยังไม่ใส่น้ำนะคะ ลงไป <coughs> เอาปุ๋ยโรยลงนิดนึง เข้าให้เข้ากันนะคะ ปุ๋ยเข้าให้เข้ากัน ดินใส่อีกนะคะ กดให้แน่นนะคะ กดดินให้แน่น กดดินให้แน่น ค่ะ ทีนี้เราจะเอาน้ำ ใช่ไหมคะ ทีนี้เราจะเอาน้ำลดสักหน่อยนะคะ เอาน้ำเทลงไป ซึ่งจะแตกต่างกับกระถางแรกที่ปลูกนี้นะคะ กระถางแรกที่ปลูกนี่เพียงจะเอาดินที่เปียกน้ำแล้วนะคะ ที่ผสมไว้แล้วแหละ ตอนแรกอัดคลิป พอดีคลิปหลุด <laughs> ขอโทษนะคะ พอดีคลิปหลุดก็เลยเอาดินที่ทำแล้วนี่เลยค่ะ มาปลูกลงกระถางแรกเนี่ย ค่ะ คือ ที่เห็นคือไม่ได้รดน้ำเนาะ คือมันเปียกน้ำแล้ว ทีนี้เป็นดินที่ดินใหม่ที่ออกจากถุง ค่ะ เราก็เอาใส่น้ำเทน้ำใส่ นี่ก็ทำเป็นรูเนาะตรงกลาง ทำเป็นรูเป็น หลุมเพื่อที่ว่า จะได้ใส่ ต้นไอ้ ต้นค้าลงไปนะคะ บางเลยค่ะ บางเลยบางในหลุม แล้วก็เอาดินมากบเขาอีกทีนึง กดแล้วก็กด แล้วกด ด้านข้างกดให้แน่นๆเลยนะคะ กดให้แน่นๆเลย แล้วก็รดน้ำ โอเค พักไว้ พักเขาไว้ก่อนนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาทำอีกกระถางหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาปลูกให้ดูกันอีกกระถางหนึ่งทำเหมือนเดิมค่ะ เอากาบมะพร้าวใส่ รองก้น รองเพื่อว่า ดินเขาจะได้ไม่ไหลหลุดออกจาก มันเป็นรูเนาะกระถางมันปิดรูนะคะ แล้วก็คือให้น้ำสามารถซึมผ่านได้ดี แต่ว่าดินเราจะได้ไม่ออกไปไหนนะคะ ไม่หลุดออกจากกระถาง ก็เอาดินใส่ เหมือนเดิมค่ะ เอาดินใส่ อันนี้มันกระถางใหญ่เปลืองดินซะหน่อย กดให้แน่นค่ะ กดให้แน่นแล้วเทน้ำลงไปเลยค่ะ ทิ้งไว้ สักพักให้น้ำซึมลงไปก่อนนะคะ แล้วเราค่อยเอาต้นค้านี่ลงไป ค่ะ ใส่ลงไปแล้วเรียบร้อยนะคะ ทีนี้ก็ ค่ะ ทีนี้รดน้ำเลยค่ะ รดน้ำ โอเค แล้วก็ได้ ต้นค้าของเราไว้แล้ว ทีนี้เราปลูกใหม่ๆนี่ เราลงกระถางใหม่ๆนี่ เราก็ตั้งไว้ในร่มนะคะ คือต้นค้านี่เขาจะไม่ค่อยชอบแสงแดดหรอกค่ะ เขาจะชอบแสงลำไร เขาชอบที่ร่มนะคะ เก็บไว้ในที่ร่มนะคะ โอเค ให้ดูกันชัดๆนะคะ ให้ดูกัน ได้แล้วเรียบร้อย ต้นค้าไม้มงคลของเรา ใครยังไม่มีก็หาซื้อมา ประดับบ้านเรือนไว้นะคะ วางไว้ในห้องได้ เป็นไม้มงคลฟอกอากาศได้อย่างดีเลยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิป ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ใครชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้น้องพรีมด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ